อ่ะเรามาพบกับ Ent เปิดสวิตช์หัวไฟ อี พี หนึ่ง นะคะอาจจะถ่ายแนวตั้งเนาะ นี่ค่ะแบบนี้ เอ็นน้อยแบบนี้ แบบนี้ค่ะ เฮ้ยเปิดไฟแล้ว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  พบกับ พบกับ พบกับนำเสนอเอ็นเปิดปิดไฟ เราจะพาทุกคนไป เฮ้ย ตอนนั้นใช่ไหมคะแปรงฟันนะคะอันนี้เขย่าเขย่ามากเลยค่ะเขย่ามากเลยค่ะ เขย่าสุดๆเลยค่ะเขย่าสุดๆค่ะให้เขย่าอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเราเขย่าเราเขย่ามือถือเองนะคะ นี่คือสวิตช์ไฟบ้านเรา นี่ แล้วไฟคือแบบนี้ นี่ไงคะ นี่คือวาดเองค่ะตอนเป็นเด็กอู้นี่เอ้าจะไปอยู่ที่นอนใช่ไหม เอ็นน้อย เอ้ยต้องไปปวดที่นอนพ่อเลย เอ็มจะไปปวดที่นอนพ่อ เป็นที่นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่จะยึดหมอนพ่อให้ โอเคไหม มาชนะดับไป ขอลาแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ